ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น
โอ้องค์พระเจ้าข้าโปรดฟังภาวนา โปรดรับฟัง คำอ้อนวอนโอ้องค์พระเจ้าข้าโปรดฟังภาวนา โปรดสดับฟังเราเถิด โอ้องค์พระเจ้าข้าโปรดฟังภาวนา โปรดรับฟัง คำอ้อนวอนโอ้องค์พระเจ้าข้าโปรดฟังภาวนา โปรดสดับฟังเราเถิด โอ้องค์พระเจ้าข้าโปรดฟังภาวนา โปรดรับฟัง คำอ้อนวอนโอ้องค์พระเจ้าข้าโปรดฟังภาวนา โปรดสดับฟังเราเถิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพ่อบู
พ่อโจ
และพ่อตอน
ในรายการ Sinapis
ซีนาปิส
Sinapis
เมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจาที่นำเรามาพบกับอัศจรรย์และความรักของพระเจ้า เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเมล็ด Sinapis เป็นผักที่เล็กที่สุด แต่เมื่อมันเติบใหญ่แล้วมันกลับกลายเป็นผักที่ใหญ่ จนนกในอากาศสามารถมาพึ่งพิงทำรังได้ ดังนั้นพระวาจาจึงดึงดูดหลาย ๆ ท่านให้มาพักพิงในพระเจ้า สำหรับบทเพลงที่เพิ่งจะรับฟังผ่านไปเมื่อสักครู่นี้มีชื่อเพลงว่าโปรดฟังภาวนาทำให้เราเห็นว่าการภาวนานั้นคือการติดต่อสัมพันธ์กับพระเจ้า และเป็นการมอบความไว้วางใจทั้งหมดกับพระองค์ สำหรับหัวข้อพระวาจาประจำสัปดาห์นี้ จงประกาศพระวาจา จงสับพร้อมทั้งเมื่อมีโอกาสและเมื่อไม่มีโอกาส จงว่ากล่าว จงตักเตือน จงให้กำลังใจ โดยพร่ำสอนด้วยความพากเพียรอย่างเต็มที่
พี่น้องครับ อาทิตย์นี้ สิบหก ตุลาคม สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า เทศกาลธรรมดา บทอ่านที่หนึ่งจากหนังสืออพยพบทที่ สิบเจ็ด ข้อ แปด ถึง สิบสาม ครับ
เป็นเรื่องราวของชาวอาเมเลกที่มาโจมตีชาวอิสราเอลนะครับเนื่องจากสมัยก่อนนั้น ชาวอิสราเอลก็อยู่ท่ามกลาง อาณาจักรหรือดินแดนต่างๆที่อยู่รอบๆก็มักจะมีศัตรูเป็นธรรมดานะครับวันนี้เป็นชาวอาเมเลกมาโจมตีชาวอิสราเอลนะครับโมเสสก็จึงสั่งโยชูวาว่าให้เลือกคนบางคนไป เพื่อที่จะสู้รบนะครับโดย สิ่งที่สำคัญก็คือ โมเสสจะถือไม้เท้าของพระเจ้านะครับแล้วก็โยชูวาจะทำตามที่โมเสสสั่งการฟังผู้นำก็เท่ากับฟังพระเจ้านะครับเพราะว่าโมเสสเป็นผู้แทนของพระเจ้ารับคำสั่งมาจากพระเจ้าอีกทีหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าประสงค์ความรุนแรง นะครับแต่หมายความว่าการที่เขายึดกับพระเจ้าเนี่ยจะนำมาซึ่งชัยชนะนะครับซึ่งในที่นี้ก็ได้เห็นว่าชาวอิสราเอลก็ได้เปรียบทุกครั้งที่โมเสสยกมือขึ้นจนเมื่อโมเสสอ่อนแรงนะครับเพราะว่าการต่อสู้นั้นกินเวลาเป็นวันนะครับจึงจะต้องมีผู้ช่วยนะครับมาช่วยลองแขนแล้วก็ช่วยกันประคองมือให้โมเสสนั้นจะได้ยกอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้เราเห็นว่าความเชื่อนั้น จะต้องแสดงออกเป็นการภาวนานะครับการภาวนามันแสดงถึงความเชื่อ และอีกอย่างหนึ่งก็ต้องสัมพันธ์กับ community หรือชุมชนหรือชุมชนแห่งความเชื่อนะครับ ที่เราจะต้องมีส่วนกันดังนั้นความเชื่อจึงไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งหรือเรื่องส่วนตัวแต่เป็นเรื่องของหมู่คณะนะครับที่เราจะต้องก้าวเดินไปด้วยกันการภาวนาในที่นี้ที่โมเสสจำเป็นจะต้องยกมือนั่นก็คือความภาคเพียรในการภาวนาอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับนั่นก็คือการแสดงความรักและผลของความรักสุดท้ายก็คือชัยชนะนะครับเปรียบเหมือนได้กับชัยชนะที่เราจะได้รับพระสิงโลดของพระเจ้านะครับ
บทอ่านที่สองจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงทิโมธีฉบับที่สองครับ ผมขออนุญาตอ่านบางท่อนให้ฟังนะครับ ลูกที่รัก จงมั่นคงในคำสอนที่ท่านได้เรียนและมีความเชื่อมั่น ท่านก็รู้ว่าท่านเรียนรู้จากผู้ใด ตั้งแต่ยังเป็นเด็กท่านรู้จักพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งช่วยให้ท่านมีความเฉลียวฉลาด เพื่อรับความรอดพ้นโดยอาศัยความเชื่อในพระคริสตเยซู ทุกถ้อยคำในพระคัมภีร์ได้รับการดลใจจากพระเจ้า และมีประโยชน์เพื่อสั่งสอนว่ากล่าวตักเตือนให้ปรับปรุงแก้ไข และอบรมให้ดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรม คนของพระเจ้าจะได้เตรียมพร้อมและพร้อมสรรพเพื่อกิจการดีทุกอย่าง และในช่วงท้ายก็เป็นหัวข้อพระวาจานะครับ จงประกาศพระวาจา จงพร้อมสรรพทั้งเมื่อมีโอกาสและเมื่อไม่มีโอกาส จงว่ากล่าว จงตักเตือนจงให้กำลังใจ โดยพร่ำสอนด้วยความพากเพียรอย่างเต็มที่ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการพูดถึงพระวาจาของพระเจ้าซึ่งเป็นคำสอน ในตอนต้นนั้นได้บอกเลยว่า ได้เรียนรู้ตั้งแต่เป็นเด็กนะครับ ก็จริงๆนะครับเรานึกถึงสมัยที่เราเป็นเด็ก เราก็เรียนในโรงเรียนคาทอลิกเรามีการเรียนคำสอนกัน ที่โรงเรียน บางครั้งในช่วงปิดเทอมก็มีการเข้าค่ายคำสอน ซึ่งคำสอนทั้งหมดนะครับก็มีพื้นฐานมาจากพระคัมภีร์ก็มาอบรม เลี้ยงดูบรรดาเด็กเยาวชนคาทอลิก บางที่ที่ไม่ได้มีโรงเรียนคาทอลิกที่วัดก็ได้จัดค่ายคำสอนนะเอาเด็กที่เรียนตาม โรงเรียนรัฐบาลที่ไม่ได้คำสอนก็เอามาเรียนแล้วก็รับศีลศักดิ์สิทธิ์ ก็นึกถึงเหตุการณ์นี้นะครับเมื่ออ่านพระวาจาตอนนี้ ปัจจุบันเราก็ให้เด็กและเยาวชนของเรานั้น เรียนหลายอย่างเลยนะครับเรียนพิเศษทั้งการศึกษาทั้งดนตรี ทั้งกีฬาซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เหมาะสมทันสมัยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ การเรียนคำสอนด้วยนะครับหรือว่าการ มีชีวิตอยู่ในกลุ่มของคริสตชนนะในชุมนุมแห่งความเชื่อ อาจจะหมายถึงการมาร่วมมิสซา การไปฉลองวัดหรือว่ากิจกรรมคาทอลิกต่างๆก็มีส่วนที่ได้หล่อหลอม เอาพระคัมภีร์พระวาจาของพระเจ้า และคำสอนมาบูรณาการใช้ เด็กๆก็จะได้รับการอบรม หล่อหลอมแบบพร้อมเพื่อกิจการดีทุกอย่างนะครับเพราะว่า ถ้าขาดสิ่งสำคัญรากฐานคือพระเจ้าแล้ว ความรู้ความสามารถต่างๆนั้นก็อาจจะไปแบบผิดทิศทางได้นะหรือบางครั้งอาจจะเกิด การไม่เติมเต็มการขาดแต่ถ้ามีรากฐานที่สำคัญคือพระวาจาคือคำสอนแล้วเนี่ยคิดว่า จะไม่หลงทางแน่นอนและในช่วงท้ายที่เป็นหัวข้อพระวาจาก็บอกว่า จงประกาศพระวาจาทั้งเมื่อมีโอกาสและเมื่อเมื่อไม่มีโอกาส ก็หมายความว่า ทุกโอกาสละครับ ทุกเวลา ก็เป็นเวลาที่ใช้พระวาจาของพระเจ้าหรือว่าที่จะนำมาสอนคำสอนกันมาแชร์ริ่ง มาแบ่งปันกันในทุกเวลาและพระวาจาหรือคำสอนดีๆนี่นะครับ เอามาให้กำลังใจกันนี่คือเราเห็นกันบ่อยแล้วก็ดีมากและอีกในมุมหนึ่งนะครับ จงว่ากล่าว จงตักเตือนด้วยหมายความว่าถ้ามีสิ่งใดที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางไม่เหมาะสมอาจจะไม่ถูกต้องนะ ก็สามารถนำมาเพื่อ ตักเตือนกันได้นะครับเพื่อให้เกิดการกลับใจ อยู่ในหนทางที่ถูกต้องด้วยนะครับ
สำหรับบทพระวรสารในวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับ ก็มาจากพระวรสารโดยท่านนักบุญลูกา บทที่ สิบแปด ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ แปด เริ่มต้นจากพระวาจาของพระเจ้าในพระวรสารตอนนี้ พระเยซูเจ้า ทรงระบุวัตถุประสงค์ในการเล่าอุปมาเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจน คือ จำเป็นต้องอธิษฐานภาวนาอยู่เสมอโดยไม่ท้อถอย คำว่าเสมอณที่นี้ ซึ่งตรงกับภาษากรีก ปันโตเต ซึ่งบอกถึงการภาวนาโดยสม่ำเสมอด้วยความภาคเพียร พระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้เราภาวนายืดยาวโดยไม่รู้จักหยุด แต่ทรงปรารถนาให้เราภาวนาบ่อยๆ ด้วยความสม่ำเสมอและภาคเพียร อย่างไม่ท้อถอย ในอุปมาที่พระเยซูเจ้าได้ทรงเล่า ได้มีการพูดถึงหญิงม่ายด้วยเช่นกัน หญิงม่าย เป็นสัญลักษณ์ของคนยากจน และผู้ที่ปกป้องตนเองไม่ได้ พระเจ้าจึงเอาพระทัยใส่พวกนางอยู่เสมอ เป็นพิเศษ ทุกท่านครับ นอกจากที่เราจะต้องเป็นคนที่รักในการภาวนาโดยสม่ำเสมอ ไม่เบื่อหน่ายหรือท้อถอยและเกลียดค้านที่จะเป็นคนซึ่งรักในการภาวนาแล้ว ต่อบุคคลอื่นๆรอบตัวเราก็เช่นกัน เราก็ต้องไม่เป็นคนที่ไม่มีสันติลำเอียง กลั่นแกล้ง และเอาเปรียบคนอื่นด้วยเช่นกัน ดังเช่น การเป็นผู้พิพากษาอธรรม ซึ่งเราได้ยินในพระวาจาของพระเจ้า พระองค์จะประทานสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนเสมอ ขอพระเจ้าประทานพระพรต่อพี่น้องทุกท่านครับ
ขออนุญาตสรุปพระวาจาประจำสัปดาห์นี้ในหัวข้อจงประกาศพระวาจาจงพร้อมสรรพทั้งเมื่อมีโอกาสและเมื่อไม่มีโอกาส จงว่ากล่าวจงตักเตือน จงให้กำลังใจโดยพร่ำสอนด้วยความภาคเพียรอย่างเต็มที่ ก็สำหรับพระวาจาประจำสัปดาห์นี้นั้นและในหัวข้อนี้นั้นก็ได้สอนเรา ว่าการประกาศพระวาจานั้น เป็นทุกโอกาสทุกเวลาจริงๆนะครับทั้งให้กำลังใจกันและกัน ในยามที่ต้องการกำลังใจและก็จำเป็นต้องนำมาใช้เพื่อตักเตือนกันด้วย เอามาว่ากล่าวกันได้ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดี หากมีเพื่อนพี่น้องของเรานั้นเข้าใจผิด หลงผิดทำผิดไป พระวาจานี้จะช่วยทำให้เขากลับใจ เปรียบเสมือนแกะ ที่หลงไปหรือว่าเงินเหรียญที่หายไปพระเจ้านั้นก็ไม่ได้ปรารถนา ให้ต้องพินาศไป แต่อยากให้ทุกคนนั้นกลับมาสู่หนทางที่ถูกต้องของพระองค์ ซึ่งก็ต้องใช้ความภาคเพียรด้วยใช้การอธิษฐานภาวนา ดังในบทอ่านที่หนึ่งที่คุณพ่อบูได้แบ่งปันเรื่องราวของโมเสส ของโยชูวาของอาโรน และเฮอร์ ที่ช่วยผู้นำที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งก็คือโมเสสให้ยกมือขึ้นเพื่อชัยชนะของอิสราเอล แม้พระเจ้าจะแต่งตั้งผู้นำ ผู้นำก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตนเอง ก็ต้องใช้คำอธิษฐานภาวนาก็ต้องใช้หมู่คณะ เพื่อนพี่น้องร่วมกันถ้าไม่มีอาโรน กับเฮอร์อิสราเอลก็ไม่ได้รับชัยชนะ เราก็จะเห็นได้ว่า จำเป็น ต้องได้รับความช่วยเหลือจากบางครั้งอาจจะเป็นผู้ที่ต่ำต้อยกว่า บางครั้งผู้ที่ทำงาน ระดับล่างกว่าอาจจะเป็นลูกน้อง เป็นผู้ที่เราสั่งเขาได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเรากลับ ต้องได้รับความช่วยเหลือจากเขาเพื่อให้งานของพระเจ้านั้นสำเร็จไปต้องอาศัยความ เข้าใจความสุภาพความถ่อมตน และความภาคเพียรนี้เองนะครับก็ถูกเปรียบเทียบในพระวรสารด้วย ที่คุณพ่อตอนได้แบ่งปันถึงหญิงม่ายผู้นั้น เขาไม่มีที่พึ่งแล้วนะครับ และความภาคเพียรของเขานั้นทำให้พระเจ้าได้เห็น และก็ช่วยหญิงม่ายคนนั้นได้ ในพระวาจาบอกว่า พระองค์จะประทานความยุติธรรมแก่เขาโดยเร็ว บางครั้งคำว่าโดยเร็วนี้อาจจะไม่ทันใจเราทันทีนะเพราะความว่าเร็วของเราอาจจะต้องวันนี้ วินาทีนี้เลยนะครับ แต่สำหรับพระเจ้านั้นคำว่าโดยเร็วของพระเจ้าคือการทันเวลา การไม่ช้าเกินไปหรือความเหมาะสมที่พระองค์นั้น รู้วันเวลาที่เหมาะสมมากกว่าเราเราอาจจะใจร้อนไปนิดนึง พระองค์อาจจะให้ช้ากว่าที่เราคิดนิดนึง แต่ว่าทันเวลาเสมอถ้าเรามีความภาคเพียร ดังหญิงม่ายในพระวรสาร และสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นความแตกต่างระหว่างผู้พิพากษากับพระเจ้าก็คือ ผู้พิพากษาคนนั้นไม่รู้จักหญิงม่ายว่าเป็นใครนะครับแค่รู้สึกรำคาญ ก็เลยทำหน้าที่ผู้พิพากษาจริงๆเขาต้องทำอยู่แล้ว แต่เขาไม่ทำนะเพราะผู้พิพากษาในพระวรสารนี้เปรียบเทียบเป็นผู้พิพากษาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องรับสินบน นะครับเพื่องานจะได้เดินหน้าอย่างเร็วเมื่อไม่ไม่ได้รับจากหญิงม่ายเพราะไม่มีอะไรก็เลยไม่ไม่ทำ แต่สุดท้ายทนการลบล้างไม่ไหวแม้ไม่รู้จักก็ช่วย แต่พระเจ้านั้นรู้จักเราก่อนที่เราจะเกิด รู้จักเราทุกเวลาเวลาสุขเวลาทุกข์ แล้วถ้าเรามีความภาคเพียรในการทำหน้าที่ของเราอย่างดี บวกกับการอธิษฐานภาวนาแล้วพระเจ้าจะไม่ช่วยเราเลยหรือพระเจ้าช่วยเราครับในเวลาที่เหมาะสมอาศัยความภาคเพียรของเราและการอธิษฐานภาวนา รวมทั้ง อาศัยคำสอนที่ยึดมั่นอาศัยพระวาจาที่เราประกาศทั้งในยามสุขทั้งในยามทุกข์ทั้งให้กำลังใจและว่ากล่าวตักเตือนกันขอพระเจ้าอวยพรครับ
สำหรับบทเพลงที่เราจะรับฟังต่อไปนี้มีชื่อบทเพลงว่าภาวนา ทำให้เราเห็นว่าการภาวนานั้นเป็นการเสริมความเชื่อและความเชื่อก็ทำให้เราภาวนาเพื่อเราจะได้ ร่วมกับเพื่อนพี่น้องไปสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าขอขอบคุณคุณครูหนุ่มที่ได้มาควบคุมการผลิตในทุกครั้งขอเชิญรับฟังบทเพลงได้แล้วครับ ข้าขอสู่สรรเสริญพระองค์ ขอพรดังประสงค์จักได้ ขอให้พระองค์ทรง เมตตาให้อภัย ขอจงรับข้าไว้ใกล้กับพระองค์
ข้าขอวอนใครเห็นพระพัง ข้าขอรับความรัก นิรันดร์ ความเชื่อเท่านั้น จะทำให้ข้ารอด แผ้วหนทางสู่สวรรค์อันสงบนั้นเถิน ข้าคุกเข่าภาวนาเช้าค่ำ ขอพระองค์ทรงนำทางข้า ขอพระองค์ชักนำความเชื่อของข้า ขอศรัทธาจงพาข้าใกล้พระองค์ ตาทุกคู่รู้แจ้งประจักษ์ ผู้เพียบพร้อมความรัก จักรอด ขอพระองค์ชวนชัก นำพากันมา ขอพระองค์อย่าทอดทิ้งไว้เดียวดาย
สำหรับหัวข้อพระวาจาประจำสัปดาห์นี้ จงประกาศพระวาจา จงพร้อมสรรพทั้งเมื่อมีโอกาสและเมื่อไม่มีโอกาส จงว่ากล่าว จงตักเตือน จงให้กำลังใจ โดยพร่ำสอนด้วยความพากเพียรอย่างเต็มที่ สำหรับช่องทางการติดตามรายการ Sinapis เมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจา พี่น้องสามารถเข้าไปใน Facebook หรือ YouTube พิมพ์คำว่าสังฆมณฑลราชบุรี อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับและติดตามชมรายการได้ในทุกคืนวันเสาร์เวลา สองทุ่มตรง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอพระเจ้าเสริมกำลัง และขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น